กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบหก ต่างหลบหน้า สามวันต่อมา เคตาพาเอริกากลับบ้าน ดาหวันบอกว่าจะไปหา ทว่าคีตากลับบ่ายเบี่ยง ส่วนดาหวันพอเห็นว่าเขาปฏิเสธแบบนั้น เธอก็ไม่ได้เซาซีต่อ แต่อย่างไรก็ตาม ดาหวันยังคงตามเอริกาในแอคเคาท์ต่อ เธอพบว่าสองโพสต์ล่าสุดได้ถูกลบลงไปแล้ว และไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีก นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เข้าบ้านกันก่อนไหมคะพี่คี เอริกาชักชวน สามวันที่ผ่านมานั้น เอริกาคลุกอยู่ในห้องกับคีตา เราไม่ได้ออกไปไหน แค่เพียงใช้เวลาด้วยกัน วันแรก เอริกายังพอได้นอนกอดคีตา แต่อีกสามวันที่เหลือ เป็นคีตาขอนอนที่โซฟา และแน่นอนว่าคนอย่างคีตาไม่แม้จะแตะต้องตัวเอริกา ยกเว้นว่าเธอเป็นฝ่ายกอดเขาเองเท่านั้น แต่อย่างว่านั่นแหละมากสุดก็ได้แค่กอด ไม่ดีกว่าค่ะ คีตาไม่อยากเข้าบ้านของอีกฝ่าย ในตอนนี้คีตามีความกังวลใจเรื่องดาหวันมากกว่า เนื่องจากว่าดาหวันเงียบไป เพราะวันนั้นดาหวันโทรมาบอกว่าจะไปหาที่โรงงาน แต่คีตาบอกว่ายุ่งมาก อีกทั้งฝนยังตกไม่หยุด จึงไม่ได้ให้ดาหวันไปหา และถ้าเงียบแบบนี้ นั่นแสดงว่าไม่ดีแน่ การเดินทางไปทำงานครั้งนี้คีตาคิดว่าตัวเองเหมือนคนดวงตก เล่นตั้งแต่ดาหวันไม่ได้ไปด้วยตั้งแต่แรก ไหนจะรถมีปัญหา พายุเข้า และที่สำคัญ คือเรื่องของเอริกาอีก บอกตามตรง คีตาไม่ได้เตรียมตัวตั้งรับกับปัญหา สามวันที่อยู่ต่อ คีตาไม่ได้ไปทำงานแม้แต่ครั้ง เป็นเพราะเอริกาไม่พร้อมจะเจอใคร ส่วนเธอเองก็ต้องอยู่กับหลอน คีตามีท่าทีเกรงใจยกมือไหว้คุณหญิงที่ลงมารับลูกสาว กลับกันมาแล้วเหรอคะลูก เอริกามีใบหน้าผ่องใส แม้แววตาจะยังไม่สดชื่นเท่าไหร่ กระนั้นเอริกาก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้แม่จับได้ ค่ะคุณแม่ เอริคิดถึงคุณแม่ที่สุดเลยนะคะ เอริกาหันไปกอดมารดา หอมแก้มท่านอีกหลายครั้ง ความสนิทชิดเชื้อนั้นทำให้คีตาต้องเหลียวมอง เพราะคีตาไม่มีแม่เธอโตมากับพ่อและย่า ไม่นานย่าก็เสียชีวิต และสุดท้ายผู้หญิงที่คีตาสนิทคนต่อมา ก็คืออาคิม และตอนนี้คีตาก็มีดาวัน ซึ่งเป็นผู้หญิงของตัวเองอยู่แล้ว เข้าบ้านกันก่อนนะคะคุณคี คุณหญิงใจเต้นแรงเมื่อได้อยู่ต่อหน้าของคีตา นางรู้สึกว่าคีตาเปรียบดังพระอาทิตย์ อีกฝ่ายส่องแสงเจิดจ้า จนกระทั่งไม่กล้ามองตรงๆ เออ พอดีดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปสิคะ กินข้าวกันก่อน หนูเอริบอกว่าคุณคีจะมาทานข้าวด้วย ดิฉันก็เลยทำอาหารเอาไว้รอนะคะ นะคะ กินก่อนแล้วค่อยไป คุณหญิงยิ้มหวาน รู้สึกว่าคีตาช่างเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเหลือเกิน เพราะแบบนี้มั้ง เอริกาถึงได้ชอบอีกฝ่าย พอเห็นเอริกาทำหน้าอ้อน อีกทั้งยังเกรงใจคุณหญิงชัญญา สุดท้ายคีตาก็ต้องอยู่รับประทานอาหารกลางวันกับพวกเขา ทั้งทั้งที่คีตาไม่ได้ชอบหน้าสองแม่ลูกตั้งแต่แรก แต่อะไรหลายๆอย่างมันทำให้คีตาตกกระไดพลอยโจรไปด้วย เป็นครั้งแรกที่เธอเข้าไปในบ้านหลังสวย คีตาเกรงนิดหน่อย ก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะอาหาร มีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองมา พอหันกลับไปมองก็พบว่าเป็นเลขาของคุณหญิงชัญญา อีกฝ่ายมองเหมือนจะไม่ชอบขี้หน้ากันนัก อะไรกัน คีตาไม่เคยไปทำอะไรให้สักหน่อย แล้วทำไมเจ้าตัวถึงอยากจะตบเธอแบบนั้นกันล่ะ ระหว่างมื้ออาหาร คีตานั่งฟังสองแม่ลูกเล่าถึงเรื่องตลก คีตาพยายามรักษามารยาทเป็นอย่างดี เพราะตั้งใจเอาไว้แล้วว่าเธอจะดีกับเอริกาให้มากขึ้น เวลาบอกสี่โมงเย็น คีตาเลยต้องขอตัวกลับ ก่อนหน้านั้นขอเดินสำรวจบ้าน เพราะรู้สึกอึดอัดเมื่อต้องอยู่กับสองแม่ลูก คีตารู้ว่าบ้านหลังนี้มีระบบนิรภัยแน่นหนา มีระบบล็อกประตู รวมไปถึงหน้าต่างทุกบานจากด้านในอีก มีเครื่องที่อยู่หน้าประตูทางเข้า ซึ่งเป็นระบบการควบคุมการทำงานทั้งหมด เอริกากับคุณหญิงเดินมาส่งคีตา ชวนให้คีตากับดาหวันมาเที่ยวเล่นบ้าง คีตาได้แต่รับปากไปส่งๆ คิดว่าถ้าไม่จำเป็น คีตาก็คงไม่มาที่บ้านหลังนี้อีก ก่อนกลับ คีตาหันไปมองชายในชุดสูทรอบบ้าน เธอสังเกตว่าที่นี้ค่อนข้างมีความปลอดภัยที่แน่นหนา แม้คนของพ่อจะไม่อยู่ กระนั้นคุณหญิงก็เลี้ยงลูกน้องของสามีต่อ แล้วแบบนี้เอริกาก็คงพอมีคนดูแลอยู่ตลอด ก่อนจะขึ้นรถ คีตาเห็นเลขาคุณหญิงมองมาจากดาดฟ้า เพียงแค่ได้สบตากันเท่านั้น คีตาเย็นวาบไปทั้งร่าง เธอสงสัยว่าไปทำอะไรให้อีกฝ่ายไม่พอใจหรือเปล่า และถ้าหากประเมินให้ดีแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ท่าจะมีของดีอยู่พอตัว คีตาขับรถกลับบ้าน สลัดเรื่องของคนที่เพิ่งพบพามาตลอดหลายวันทิ้ง ตอนนี้เธอต้องหาคำแก้ตัวสำหรับเอาไว้ให้ดาวัน คีตารู้ เธอทำตัวไม่น่ารัก นอกจากนี้ยังมีพิรุธ และยังทำตัวน่าสงสัยมากอีก เมื่อคีตามาถึงบ้าน เธอไม่พบกับดาวัน เธอรู้สึกว่าตัวเองโล่งใจมาก เพราะในตอนนี้สมองของเธอมันมึนงงไปหมด คีตาคิดหาคำโกหกใดๆไม่ได้อีก มันคิดอะไรไม่ออก ผู้หญิงที่เคยฉลาดจึงเลือกจะเป็นคนขี้ขลาดแทน นั่นคือการหลบหน้าดาวันซะ คุณดาวันไปไหน คีตาถามแม่บ้าน อีกฝ่ายจึงรายงานว่า ดาวันทำอาหารเที่ยงเอาไว้รอคีตา แต่เมื่อคีตาบอกว่าจะรับประทานอาหารที่บ้านคุณหญิง ดาวันจึงบอกให้เอาอาหารไปเก็บ แล้วหลังจากนั้น ดาวันก็ขับรถออกไปข้างนอก โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรอีก คีตาเข้าไปที่ห้องนอน สามวันมานี้นอนไม่ค่อยอิ่ม จิตใจวุ่นวายไปหมด สมองคิดอะไรไม่ออก รู้สึกผิดกับเอริกา ไหนจะรู้สึกผิดมากๆกับดาหวันอีก เมื่อเข้ามาในห้องพักแล้ว คีตาทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ราวกับคนหมดแรงก็ไม่ปาน และแม้จะมีเรื่องกังวลใจอยู่มาก แต่สุดท้ายแล้ว คีตาก็หลับไหลสู่ห้วงนิทราได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ที่สวนสาธารณะแถวบ้าน ดาหวันพานำโชคมาเดินเล่น เธอใส่สายจูงให้กับเจ้าลูกแมวน้อย หัวใจที่เคยอ้างว้างและหม่นหมอง พอได้ออกมาสูดอากาศนอกบ้านบ้าง ดาหวันก็พลอยมีอารมณ์รื่นรมมากขึ้น ตลอดสี่วันที่ผ่านมานั้น เธอเอาแต่กักตัวอยู่ในบ้าน คิดถึงเรื่องราวของคีตาจนหัวแทบระเบิด บางครั้งก็ร้องไห้คนเดียวตอนกลางคืน แล้วก็พลอยหลับไปตอนไหนไม่ทราบได้ เพราะในตอนนี้ ดาหวันเริ่มเปลี่ยนความเชื่อใหม่ มากกว่าครึ่ง เธอเชื่อว่าคีตานั้นคงมีอะไรบางอย่างกับเอริกาเป็นแน่ ดาหวันไม่ได้สอดรู้ แต่เพราะเธออยากให้แน่ใจ เรื่องที่คีตาบอกว่า สามวันที่เจ้าตัวขอเวลาทำงานต่อ มันคือเรื่องจริง และไม่ใช่ข้ออ้างอย่างที่เขาบอก ดาหวันจัดการโทรไปที่โรงงาน ขอสายผู้จัดการโรงงาน ถามว่าคีตากับเอริกาไปทำงานหรือเปล่า และเมื่อได้คำตอบว่า ผู้จัดการแยกตัวกับคีตากับเอริกาตั้งแต่วันแรกแล้ว และอีกสามวันก็ไม่เห็นมาที่โรงงานอีก เพียงแค่นั้น ความเสียใจก็เหมือนเข็มนับพันเล่ม มันทิ่มแทงหัวใจของดาหวันให้เจ็บปวด เลือดไหลซิบ แผลสดใหม่กัดกินจิตใจ รวมไปถึงจิตวิญญาณของเธอจนแหลกสลาย นี่ขนาดว่าไม่ได้รักเขามาก ดาหวันยังเจ็บปวดขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าได้แต่งงาน มีชีวิตอยู่เหมือนคู่ชีวิต แล้วเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า คำถามคือ เหตุใดคีตาต้องโกหก และทำไมหลายอย่างช่างไม่เข้าเขา หรืออาจจะเป็นเหตุเป็นผล ทำให้เธอได้พอเชื่อใจเขาได้บ้าง แม้กระนั้น ดาหวันก็อยากจะฟังจากปากของคีตาเสียก่อน ว่าระหว่างคีตากับเอริกานั้น เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงกันแน่ ไอติมมาแล้วค่ะ พัชชาเดินมาพร้อมไอศครีมแสนอร่อย พัชชาโทรหาดาวัน ถามข่าวคราวอีกฝ่าย พอได้ยินเสียงแสนเศร้าของดาวันแล้ว พัชชาเลยคิดว่า เอริกาทำสำเร็จ พัชชาไม่อาจทราบได้เลยว่า แผนของเอริกาเป็นเช่นไร แต่ถ้าให้เดาดูได้จากสีหน้าของดาวัน และการที่คีตาไม่กลับบ้านหลายวัน เอริกาต้องมีแผนเด็ดแน่ๆ ดังนั้นเมื่อพัชชาชวนดาวันพาเจ้านำโชคไปหาหมอในช่วงบ่าย หญิงสาวก็ออกมาข้างนอกด้วยกัน พอหาหมอเสร็จแล้วจึงพาแมวส้มมาเดินเล่นสักหน่อย นำโชคระวังด้วยนะคะ ดาหวันตะโกนบอก เธอผูกนำโชคเอาไว้ ปล่อยให้มันวิ่งเล่นไม่ไกลจากที่เธอนั่งอยู่ ขอบคุณนะคะพี่พัด ใบหน้าของดาหวันดีขึ้นมาก การมีพัชชาเป็นเพื่อนคุย ได้ออกมาจากสถานที่ที่ทำให้เป็นทุกข์ มันทำให้เธอคิดว่าเรื่องนี้ช่วยได้มากโค อืม อร่อยนะ พัชชายิ้มให้ดาหวัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เพราะของหวานราคาแค่ยี่สิบบาท แต่อร่อยมาก ถึงขั้นดวงตาของพัชชาลุกวาว ด้านดาหวันเองก็เห็นด้วย อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ความสุขเข้าถึงหัวใจดาหวัน เธอนั่งทานของหวานเงียบๆ ลมเย็นๆช่วยพัดพาให้รู้สึกผ่อนคลาย ท่าทางน่ารักของนำโชค ทำให้ดาหวันลืมทุกข์จากว่าที่ภรรยาไปจนหมด พอช่วงหนึ่งทุ่มเริ่มมืดแล้ว พัชชาชวนดาหวันกลับบ้าน แต่ดาหวันเองก็ไม่อยากจะกลับ เธอคิดว่าอยู่นอกบ้านทำให้รู้สึกดีกว่า และการที่ขีตาเลือกจะส่งข้อความมาบอกว่า ขอรับประทานอาหารที่บ้านของเอริกาก่อนกลับ นั่นทำให้ดาหวันรู้สึกน้อยใจมากโค ตอนนี้เธอไม่อยากกลับไปเห็นหน้าคีตา ไม่ใช่ว่าโกรธมากจนอยากหาที่ระบายหรอก แต่ดาหวันไม่พร้อมจะคุยมากกว่า เธอไม่อยากได้ยินเสียง หรืออยู่ใกล้คีตาแม้แต่น้อย ยังไม่กลับอีกหรอคะ ดาหวันจะหาอะไรรองท้องก่อน พี่พัดพานำโชคกลับเถอะนะคะ บ้านของเธออยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะ ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปกินร้านหมูกระทะสักหน่อย ไม่เอาแล้ว ดาหวันไม่อยากลดน้ำหนัก ไม่อยากคุมอาหาร เพราะบางที งานแต่งอาจไม่มีวันได้เกิดขึ้น งั้นพี่กินด้วย พัชชากวักมือเรียกคนขับรถตัวเองมาหา บอกให้พานำโชคไปเล่นก่อน ไปสิคะ อยากทานอะไรไหม หรือว่ามีเรื่องอะไรอยากเล่าให้พี่ฟังหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเอริกาทำอะไรลงไปหรอก ถึงได้ทำให้สาวน้อยของพัชชามีดวงตาเศร้าหมอง หรือว่าคีตานอกใจดาหวันแล้ว เพราะถ้าเป็นแบบนั้น คีตาคงไม่ต่างจากเพื่อนของหล่อน อย่างดลยามากนักหรอก ดาหวันอยากกินหมูกระทะค่ะ พี่พัดไหวไหมคะ อย่าดูถูกพี่สิคะ พัชชาถอดสูทของตัวเองออก พับแขนเสื้อขึ้น หลังจากนั้นก็เดินเคียงข้างดาหวัน มุ่งไปยังร้านหมูกระทะที่มีคนนั่นซะเหลือเกิน ทั้งสองรอคิวไม่ถึงสิบห้านาที พนักงานของร้านก็ตามไปที่นั่ง สั่งอะไรดีคะ ดาหวันต้องตะโกนถาม เนื่องจากร้านนี้มีดนตรีสด เสียงเพลงในร้านและบรรยากาศทำให้ดาหวันไม่ได้คิดถึงความทุกข์ตรม เธอปล่อยใจไปกับสิ่งรอบนอก หมูสามชั้นค่ะ คนรักสุขภาพแบบพัชชาบอก นั่นทำเอาดาหวันหัวเราะร่า เธอตัดสินใจว่าจะมีความสุข เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง พี่พัดคะ ว่ายังไงคะ พัชชาเทน้ำร้อนลงกระทะ ดื่มเบียร์เป็นเพื่อนดาหวันหน่อยได้ไหมคะ เอาแล้วสิ งานนี้ถ้าจะมีคนอกหักช้ำรักจริงๆ เพราะโดยปกติแล้วดาหวันไม่ดื่ม และไม่ว่าใครจะชักชวนหรือว่าโน้มน้าวอย่างไร ดาหวันก็ไม่คิดจะดื่มเหล้า แต่วันนี้เจ้าตัวกลับชวนพัชชาดื่มเบียร์เสียนี่ เอาสิคะ วันนี้ไม่เมาไม่เลิกดีไหม แล้วถ้าพัชชาจะมอมเหล้าคนเมา พาดาหวันขึ้นห้อง คีตาจะว่ายังไงนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ